อะไรคะ
ไม่บอก
อ้าวอะไร
ทาย
อาทายอ่ะร้องเพลงประกอบ หน่อย
We run away to happy, always up to company. Hit me on the run to be run a rapid town. Oh, yeah, oh, lay me down.
เพราะมากถูกใจ ให้ไลค์เลย มันคือตัวอะไรเอ่ย
ให้ทาย เนี่ย จับคุณปะจับหัวคนมาแล้วเนี่ย
อืม
ถือหัวคนมาแล้วเนี่ย
เหรอคะ
เนี่ยหัวคน ตัวอยู่บนฟ้า
อ๋อ
ขาก็อยู่บนฟ้า แล้วแต่หัว เลือดก็ออก
เอาร้องอีกทีดิลูก
We run away to happy, always up to company. It run around to ever run rapid high. Oh, oh, that's lay me down. ดูมันทำแขนเอาร้องเพลง คุณแม่ถ้าแม่ตอบผิดก็จะปิดแล้วนะ
แม่ไม่รู้ลูกการ์ตูนเด็กอะ
การ์ตูนแคท
แม่รู้จักแต่โดเรมอน
เปิ้ลรู้จักตัวเนี้ยการ์ตูนแคท
อ๋อ
ด็อกการ์ตูนด็อก
คุณแม่รู้จักแต่
การ์ตูน
โดเรมอนดราก้อนบอล
ไม่มีการ์ตูนด็อก
ฮาโตริ
ฮาโตริเปิ้ลรู้จัก ลบ เดี๋ยวเปิ้ลจะว่าตัวที่เปิ้ลรู้จักกว่านี้
อืม